สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คืนนี้ว่างๆนะครับ เลยถือโอกาสนำพระเครื่อง มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์พระนางพญา ซึ่งจัดสร้างโดยวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งหลังยันดวง จะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับพระนางพญาปี สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ หลายๆท่านจะเข้าใจว่าพระอาจารย์ถนอมเป็นผู้จัดสร้าง รุ่นนี้พระอาจารย์ถนอมท่านไม่ได้จัดสร้างนะครับ เป็นการจัดสร้างโดยทางวัดนางพญาโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับในยุคนั้น มีพระเกจิคณาจารย์เนี่ยร่วมพิธี หนึ่งร้อยแปด รูป ที่เราคุ้นเคยชื่อเสียงกันนะครับ ได้แก่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระอาจารย์ฝั้น หลวงปู่ผาง หลวงปู่แหวน หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน และคณาจารย์อีกมากมายนะครับสำหรับพระนางพญาองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาองค์นี้นะครับค่อนข้างที่จะเข้มข้น บางท่านจะเรียกว่าโซอาเนื้อมะขามเปียกนะครับ สีออกเหมือนมะขามเปียก องค์นี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นหน้าตาลายๆ คือติดแบบยังพอเห็นหน้าตาอยู่นะครับปัจจุบันพระนางพญาปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพระเครื่องพิมพ์นิยมยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ของวัดนางพญาสำหรับองค์นี้แบ่งได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตั้มศรีวิชัย ดอท คอม หรือว่าที่เพจพระเครื่องตั้มศรีวิชัย ดอท คอม ก็ได้นะครับหรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สวยแท้ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์นี้องค์นี้ รอยตัดด้านข้างก็ดูง่าย องค์นี้ค่อนข้างสวยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆเลยท่านใดสนใจก็แบ่งได้นะครับเป็นพระเครื่องยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลก